นี่คือดูแบบ ขึงขังแล้วก็ดูมันมีมนตราที่แบบ สุดยอดมากเลยนะครับ นะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมา ไหว้พระขอพรอีกทริปหนึ่งนะครับผมที่วัดสมานนะครับ วันนี้เราก็จะมาไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศนะครับผมแล้วก็ ช้างเอราวัณนะครับ แล้วก็สำหรับใครหลายๆคนที่เคยมาแล้วนะครับที่วัดสมานนะครับผมแล้วก็สำหรับใครหลายคนที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆมาขอพรร่วมกันที่คลิปวิดีโอนี้นะครับนี้เราก็มาถึงแล้วนะ อืม นะครับพอเราเข้ามาถึงแล้วเราก็มา บูชาธูปเทียนแล้วก็แผ่นทองแบบนี้นะครับหยอดตู้ได้เลยนะครับผมตามศรัทธานะ นี่นะครับ หลังจากที่เราได้ ธูปเทียนแล้วก็แผ่นทองแล้วนะครับผม อ่าเราก็ไปไหว้ตามจุดต่างๆได้เลยนะครับผมนี่นะครับจุดแรกที่เราเข้ามานะครับผมหลังจากที่เราบูชา ธูปเทียนแล้วก็แผ่นทองเสร็จนะครับเราก็จะมาไหว้องค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับองค์สีชมพูที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ปิดทองที่องค์พระพิฆเนศในศาลานี้นะครับผมศาลานี้จะเป็นศาลาที่กันลมได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม บริเวณด้านในนี้นะครับเราก็จะมาจุดธูปจุดเทียนแล้วก็ กล่าวคำบูชาแล้วก็ขอพรองค์พระพิฆเนศนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำธูปเทียนของเราออกมาปักไว้บริเวณกระถางธูปด้านนอกนะครับผมถ้าเกิดใครไม่รู้ไม่เป็นไรจะมีทางเจ้าหน้าที่แจ้งอยู่ตลอดนะครับผมว่าเราต้องเอาธูปเทียนมาปักตรงไหนนะครับผม กระถางธูปก็จะมีน้อง พี่ที่เป็นองครักษ์ของ พระพิฆเนศนะครับก็คือหนูนะครับผมถ้าเป็นภาษาที่เราเรียกก็คือหนูเป็นผู้ถวายพรแก่องค์พระพิฆเนศนะครับ หลังจากที่เราถวายธูปเทียนดอกไม้ให้แก่องค์พระพิฆเนศแล้วนะครับเราก็เดินออกมาด้านนอกนะครับผมเพื่อที่จะมาขอพรองค์พระพิฆเนศอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยเคล็ดลับก็คือเราต้องมากระซิบที่ข้างหูนะครับผม ในเทคนิคนะครับผม เทคนิคถ้าจะ ให้ เขาบอกว่าเป็นเทคนิคความสำเร็จนะครับจากการขอพรนี้ก็คือต้องอุดหูหนูหนึ่งข้างนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งเราก็กระซิบไว้นะครับ ลักษณะเหมือน ที่พี่เขาทำอย่างนี้เลยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับความสำเร็จของหลายๆคนที่เคยแจ้งมานะครับผม ต้องทำแบบนี้นะเพื่อนๆนะ อันนี้เรามาไหว้ศาลพ่อนะครับ แล้วก็ที่เด็ดอยู่ที่นี่ด้วยนะเพื่อนๆนะ อ่า
สลันเป็นลูกพี่สลัน
พอให้
เค เอฟ เค เอฟ ซี มาถวายด้วยค่ะ
มีทรงด้วยเหรอมีทรงเหรอ
ก็บอกไง นำ เค เอฟ ซี มาถวายแล้วก็ของเล่นแล้วก็บายศรีถวายพ่อแก่ถ้าลูก
มีไอ้ทรงมาอีก
ที่วัดสนามที่วัดสมานนี้มีองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับผมเพื่อนๆ คือแบบองค์ท้าวเวสสุวรรณที่นี่คือดูแบบ ขึงขังแล้วก็ดูมันมีมนตราที่แบบ สุดยอดมากเลยนะครับ ปลาช่อนอเมซอนครับเรียกว่าปลาช่อนอเมซอนจ้า ใหญ่มาก
อุ้ยน้องน่ารักอ่ะ
นะครับผมเพื่อนๆครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาทำบุญที่วัดสมานแล้วนะครับผมมาขอพรองค์พระพิฆเนศนะครับมาไหว้พระขอพรให้ชีวิตเรามีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็หาเงินได้คล่องๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับวัดสมานนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสก็แวะมาไหว้พระขอพรได้นะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับและหวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆในคลิปถัดๆไปนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย